Welcome back to the Car Compass วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ SUV ที่หลายคนรอคอยมานานนั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Audi Q ห้า รถ SUV พรีเมียมที่มาพร้อมกับดีไซน์สวย เทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะทรงพลังและราคาที่คุ้มค่ากับสิ่งที่คุณจะได้รับ ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและผู้ขับขี่ที่ชื่นชอบสมรรถนะ การขับขี่ที่มั่นใจพร้อมกับความสะดวกสบายและความหรูหรา คิว ห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Audi Q ห้า ใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและหรูหราในเวลาเดียวกัน กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบ single frame มีเส้นสายคมชัดล้อมกรอบด้วยขอบโครมที่เพิ่มความพรีเมียม และโลโก้ Audi ขนาดใหญ่ตรงกลางที่เป็นเอกลักษณ์ ไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ล้ำสมัยพร้อมสัญลักษณ์ ดี อาร์ แอล แบบใหม่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับรถทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน เส้นสายบนฝากระโปรงหน้าและตัวรถถูกออกแบบให้เรียบหรูและลู่ลม เพิ่มความสปอร์ตให้กับ คิว ห้า ในทุกมุมมอง ด้านข้างของตัวรถแสดงถึงความเป็น SUV พรีเมียมด้วยเส้นสายที่เรียบง่ายแต่มีเอกลักษณ์ ล้ออัลลอยขนาดใหญ่หลายแบบให้ความมั่นคงและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน เส้นหลังคาที่ลาดลงเล็กน้อยให้ความรู้สึกทันสมัยพร้อมความโปร่งโล่งในห้องโดยสาร กระจกมองข้างติดตั้งไฟเลี้ยวเลดและตกแต่งด้วยสีตัวถังและขอบโครม ทำให้ทั้งตัวรถดูหรูหราและน่าสนใจในทุกมุมมอง ด้านหลังรถก็โดดเด่นไม่แพ้ด้านหน้า ไฟท้ายเลดแบบเชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งเพิ่มความพรีเมียมและทันสมัยตัวถังด้านท้ายมีเส้นสายที่เรียบง่ายแต่ชัดเจน พร้อมกันชนท้ายที่ออกแบบให้สปอร์ตและหรูหรา ปลายท่อไอเสียคู่แบบโครมช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้กับ คิว ห้า และพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกว้างขวาง สามารถบรรทุกสัมภาระสำหรับการเดินทางไกลได้อย่างสบาย เข้าไปยังภายในห้องโดยสาร คิว ห้า ให้ความรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่ก้าวแรก ห้องโดยสารถูกออกแบบด้วยวัสดุคุณภาพสูง เบาะนั่งหุ้มหนังนัปป้าลายสปอร์ตให้ความสบายทั้งคนขับและผู้โดยสาร เบาะด้านหน้าสามารถปรับไฟฟ้าพร้อมระบบความจำตำแหน่งการนั่ง ผู้โดยสารด้านหลังมีพื้นที่วางขาและศีรษะเพียงพอ เหมาะสำหรับการเดินทางทั้งในเมืองและทางไกล คอนโซลกลางถูกออกแบบให้เรียบง่ายแต่ทันสมัย พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Audi เอ็ม เอ็ม ไอ Touch Response Apple CarPlay Android Auto และระบบเชื่อมต่ออื่นๆ หน้าจอแสดงข้อมูลผู้ขับขี่แบบดิจิทัล Virtual Cockpit ให้ข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วการนำทางระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่และข้อมูลสำคัญต่างๆ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแบบสปอร์ต ช่วยให้การควบคุมรถสะดวกและมั่นใจ ระบบเครื่องเสียงของ คิว ห้า เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นโดยเฉพาะรุ่นที่มาพร้อมระบบ Bang and Olufsen Premium Sound ให้เสียงคมชัดลำโพงรอบทิศทางทำให้การฟังเพลงและความบันเทิงภายในรถเป็นประสบการณ์ที่พรีเมียมจริงๆ สำหรับสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Audi Q ห้า มาพร้อมเครื่องยนต์หลายตัวเลือก ทั้งแบบเบนซินและดีเซลรวมถึงรุ่น Plug-in Hybrid สำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัดและรักโลก เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบให้กำลังประมาณ สองร้อยหกสิบห้า แรงม้าพร้อมแรงบิดสูงสุด สามร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด S-Tronic พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อควอโทรให้การยึดเกาะถนนที่มั่นใจไม่ว่าจะขับบนทางเรียบหรือทางโค้ง ระบบกันสะเทือนปรับได้และพวงมาลัยไฟฟ้าให้ความมั่นคงสูง ขับบนทางหลวงที่ความเร็วสูงก็ยังคงมั่นคงและนุ่มนวล การเข้าโค้งและการเบรกทำได้อย่างมั่นใจ การตอบสนองของเครื่องยนต์และเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่นและต่อเนื่อง เหมาะทั้งสำหรับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล Audi Q ห้า ให้ความสำคัญกับระบบความปลอดภัยเป็นอย่างมาก มาพร้อมถุงลมนิรภัยหัวลายจุด ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส ซี ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน Lane Departure Warning Adaptive Cruise Control และระบบช่วยจอด Parking Assist ครบครันทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกการเดินทาง ด้านการประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร มีอัตราสิ้นเปลืองประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ กิโลเมตร ลิตรในเมืองและ สิบหกถึงสิบแปด กิโลเมตร ลิตรบนทางไกลสำหรับรุ่น Plug-in Hybrid จะช่วยเพิ่มความประหยัดและลดการปล่อยมลพิษ เหมาะสำหรับคนเมืองหรือผู้ที่ต้องการ เอส ยู วี ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ราคาของ สองพันยี่สิบหก Audi Q ห้า เริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นมาตรฐานและรุ่นท็อปพร้อมออปชั่นและระบบความปลอดภัยเต็มรูปแบบอาจสูงขึ้นถึง สองล้านห้าแสน บาทขึ้นอยู่กับประเทศและตัวแทนจำหน่าย การตั้งราคานี้ถือว่าเหมาะสมสำหรับ เอส ยู วี พรีเมียมที่ให้ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีความปลอดภัย และสมรรถนะครบเครื่อง ถ้าสรุปทั้งหมด Audi Q ห้า สองพันยี่สิบหก คือ เอส ยู วี พรีเมียมที่ให้ทั้งดีไซน์สปอร์ตทันสมัย ห้องโดยสารหรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่มั่นใจในการขับขี่ เหมาะทั้งผู้ขับขี่ที่รักสมรรถนะและครอบครัวที่ต้องการความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและความหรูหราในระดับพรีเมียม เอส ยู วี คันนี้ตอบโจทย์ได้ครบทุกด้าน สำหรับใครที่กำลังมองหา เอส ยู วี พรีเมียมสักคัน สองพันยี่สิบหก Audi Q ห้า คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามการออกแบบสปอร์ตเทคโนโลยีทันสมัยการขับขี่มั่นใจและความสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร ทำให้ คิว ห้า กลายเป็นหนึ่งใน เอส ยู วี ที่ครบเครื่องที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่จากเรา นี่คือ The Car Compass ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปต่อไปขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยครับ